เออเฮ้ย อ้าวทุกคนพอดีประมาณวันที่เจ็ดตุลาพี่เล็กจะต้องเดินทางไปทำธุระพี่เล็กก็เลยตัดสินใจสั่งกระเป๋าใบใหม่มาเลยก็สั่งมาจาก ติ๊กต๊อก นี่แหละเฮ้ยใบใหญ่เลยนะทุกคนจริงๆแล้วตอนแรกพี่เล็กคิดว่าจะสั่งแบบกระเป๋าล้อลากแต่สไตล์พี่เล็กมันชอบอะไรที่แบบว่าดูเป็นทรงสปอร์ตลุยๆนิดนึงนะก็เลยตัดสินใจสั่งเป็นแบบกระเป๋าเป้มาแทนคือไปไหนมันก็สะดวกดีอะเราก็สะพายไปได้เลยนะครับแบบเนี้ยที่รองไหล่เขาก็มีเป็นโฟมนุ่มๆมาให้นะครับไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับผมเวลาสะพายมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยสายสะพายสามารถปรับระดับได้นะผมนี่รูดแบบนี้เลย นี่ เออนะชอบกระชับแค่ไหนก็ปรับเอาสิ เขามีให้เลือกตั้งหลายสีแน่แต่พี่เล็กชอบสีนี้ตัวกระเป๋าเป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับด้านในซับเป็นโพลีเอสเตอร์ไม่อยากสะพายก็มีหูให้หิ้วด้วยในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะครับก็จะมีสายรัดมาให้นะครับผมแล้วก็มีช่องตรงนี้ด้วยนะครับสามารถใส่ขวดน้ำใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับตรงนี้นะความจุของกระเป๋าเป้ใบนี้ประมาณห้าสิบห้าลิตรเลยนะครับถือว่าใหญ่เลยนะแต่ถ้าเราใส่ของไม่เยอะมากตรงด้านล่างนี่เราสามารถพับเก็บเข้าไปได้แล้วก็รูดซิปปิดไว้นะผมมันก็จะทำให้กระเป๋าดูไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปนี่ถ้าของไม่เยอะมากนะครับเราก็รูดซิปนะครับพับด้านล่างนี้ไว้ นี่นะครับนี่เป็นการรูดซิปเก็บด้านล่างไว้นะครับเวลาที่เราใส่ของมันไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเวลาที่เราใส่ของเยอะๆเราก็รูดซิปตัวนี้เพื่อเป็นการขยายกระเป๋าออกมาให้มันใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะผมเออเขาออกแบบมาได้ดีเลยนะนี่ก็จะมีกระเป๋าใส่ของด้านหน้าอีกนะครับที่เขาทำตรงนี้ไว้มันจะคล้ายๆกระเป๋าของทหารครับเราอยากจะเอาอะไรมาติดเสริมเพิ่มเติมได้นะครับเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถเอาเชือกสองเส้นนี้ร้อยสอดเข้ามาตรงนี้ได้ครับอาจจะเป็นใส่ถุงนอนหรือใส่เสื้อกันฝนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็รัดเชือกตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ยังมีกระเป๋าด้านบนนี้อีกนะครับผมก็รูดซิปขึ้นมาเลย เออซิปเขาก็ลื่นดีนะครับผมนี่เป็นกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับเนี่ยพี่เล็กชอบซิปลื่นๆแบบนี้ครับและนี่ก็เป็นกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งครับผมซ้อนอยู่จากตัวนี้มาแล้วยังมีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะผมนี่นี่ใส่ของได้โอ้โหเยอะมากเลยนะผมกระเป๋าชั้นใหญ่นี่เป็นแบบซิปคู่เลยนะครับผมรูดขึ้นมาแบบนี้เลยโคตรลื่นดีจังเลยนี่ด้านในโอ้โหนี่ด้านในใส่ของได้อีกเยอะแยะมากมายเลยโอ้ยพี่เล็กเดินทางครั้งนี้กระเป๋าใบนี้ใบเดียวจบแล้วนะผมใส่ได้ทั้งเสื้อผ้าขาตั้งกล้องอุปกรณ์ถ่ายทำก็ยังได้เลยจบในกระเป๋าใบเดียวและไม่ต้องสั่งกระเป๋ามาหลายๆใบหิ้วให้พลุงพลังใบเดียวจบเทียบความสูงของกระเป๋านะครับก็คือเทียบจากหัวไหล่ลงไปถึงเอวพี่เล็กเลยนะจริงๆแล้วมันสามารถรูดซิปเพื่อขยายให้มันยาวกว่านี้ได้อีกนะครับผมเออคือดีนะครับผมตัวซิปเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะตัวซิปนะใบเดียวจบแล้วในการเดินทางของพี่เล็กครั้งนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับว่าพี่เล็กจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงมีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับของพี่เล็กตัวนี้จะเป็นพรางเขียวพี่เล็กขอเวลาไปเตรียมตัวก่อนนะทุกคนไปแล้วครับ